โอ้ถือว่าแรงเลยนะครับฉีดไปได้ไกลมากเลยครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับพี่อ้วนนะครับกับแสง One Channel นะครับ วันนี้นะครับผมได้ ปั๊มตัวใหม่มานะครับ เป็น ปั๊มไดโว่นะครับ ปั๊มแบบจุ่มน้ำนะครับ เนื่องจากไอตัวเก่านะครับที่ใช้อยู่ประจำมันเสียแล้วนะครับ ก็เลยสั่งตัวนี้มานะครับ ก็สำหรับปั๊มตัวนี้นะครับ สั่งมาจากอ่า Lazada นะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นปั๊มนะครับขนาด หนึ่ง นิ้วนะครับ ปั๊มแบบจุ่มน้ำนะครับ ในกล่องนะครับก็จะแถมเป็น ตัวคีบแบตเตอรี่มาด้วยนะครับ แล้วก็มีสายมาให้อย่างนี้นะครับ สายก็จะสั้นนะครับ เนื่องจากตัวเก่านี้นะครับ อันที่เคยใช้ที่เคยรีวิวไปในคลิปคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนี้ใช้มาได้สองปีแล้วมั้งครับ มันเสียนะครับ ก็เดี๋ยวจะตัดสายไฟจากตรงนี้มาต่อนะครับ กับปั๊มตัวใหม่นี้ นะครับ ก็ ปั๊มตัวนี้นะครับเป็นปั๊ม ที่ใช้ไฟ DC สิบสอง โวลต์นะครับ การส่งน้ำเนี่ยส่งขึ้นสูงได้ สี่ถึงแปด เมตรนะครับ ก็ในแนวราบนี่ก็จะส่งน้ำได้อยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ เป็น ปั๊มที่ใช้ได้กับแบตเตอรี่นะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ ใช้ไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองคำนวณให้ดูนะครับ ว่าปั๊มนี้นะครับ สามารถใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับ ก็สูตรเดิมนะครับ สูตรในการคำนวณหา แอมป์นะครับ ก็เท่ากับเป็นสูตรนี้นะครับ วัตต์นะครับ หารโวลต์นะครับ เท่ากับแอมป์นะครับ ซึ่งวัตต์นะครับ วัตต์ก็คือตรงนี้ครับ ปั๊มตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ก็หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ หารด้วยโวลต์ก็คือ สิบสอง โวลต์นะครับ เท่ากับเดี๋ยวลองมากด เครื่องคิดเลขกัน ว่าเจ้าตัว ปั๊มนี้นะครับ จะกินไฟอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ หาร สิบสอง โวลต์เท่ากับ กินไฟอยู่ที่ สิบห้า แอมป์นะครับ ก็จะได้ เท่ากับ สิบ ห้า แอมป์นะครับ ก็ ปั๊มตัวนี้นะครับ จะกินไฟอยู่ที่ สิบห้า แอมป์ต่อชั่วโมงนะครับ แล้วแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ แบตเตอรี่นะ อันนี้ก็คือแบตเตอรี่รถยนต์ธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็มันจะมีขนาดอยู่ที่ หกสิบ แอมป์นะครับ ดูว่าแบตก้อนนี้จะใช้กับปั๊มตัวนี้ได้นานนะครับ กี่ชั่วโมงก็เอา หกสิบ ตั้งนะครับ ตั้งหาร สิบห้า นะครับ ก็ หกสิบ นะครับ หาร สิบห้า ครับ ก็จะได้เท่ากับ สี่ นะครับ โทษทีกระดาษมันเลื่อนนะครับ นะครับ ก็คือ อ่า ถ้าใช้ปั๊มตัวนี้นะครับ ปั๊มไดโว่ตัวนี้นะครับ ใช้ กับแบตเตอรี่ อ่า ที่ หกสิบ แอมป์นะครับ ก็จะใช้ได้นาน สี่ ชั่วโมงนะครับ ในกรณีที่แบตเตอรี่เต็มนะครับ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้ใช้จนแบตเตอรี่หมดนะครับ เพราะว่า แบตมันก็จะเสื่อมค่อนข้างเร็วนะครับ ควรจะใช้ไป แบตเตอรี่ไปประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ เพื่อรักษาแล้วก็ถนอมอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ปั๊มตัวนี้สามารถใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ แผงที่ใช้แนะนำเป็นแผง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ อ่า สิบแปด โวลต์นะครับ สิบแปด โวลต์นะครับ แผงนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ขึ้นไปนะครับ แต่ขอให้แผงนะมีโวลต์อยู่ที่ สิบแปด โวลต์นะครับ ก็ในช่วงที่แดดออกก็สามารถใช้แสงแดดได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะมาต่อสายก่อนนะครับ ครับ ก็จะใช้สายเก่านะครับ จากไอตัวเดิมปั๊มเดิมที่มันเสียนะครับ เพราะว่าสายตัวเดิมนะครับ ได้ต่อไอตัวคีบแบตเอาไว้แล้วนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นไอตัวที่แถมมานี้ก็ยังเก็บไว้ใช้ได้นะครับ ก็ทำการตัดเลยครับ ตัดเลย ตรงนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วครับ ครับ ส่วนสายที่แถมมากับตัวปั๊มนะครับ เขาก็จะเขียนมาให้ไว้แล้วนะครับ ว่าสีแดงก็คือขั้วบวกนะครับ สีดำก็เป็นขั้วลบนะครับ เดี๋ยวเรามาปอกสายไฟกันครับ วันนี้นะครับเราจะใช้เทปพันละลายนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่เป็นเทปแบบ อ่า แบบพันละลายนะครับ ตัวนี้นะครับจะป้องกันน้ำได้ดีครับ ทนความร้อนป้องกันน้ำได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ในการ ต่อสายไฟนะครับ สำหรับปั๊มบาดาลนะครับ หรือใช้ในการต่อสายไฟประเภท สายไฟฟ้าแรงสูงนะครับ ตัวนี้จะใช้งานได้ดีเลยนะครับ เราก็ทำการต่อสายเลยครับ พันสายไฟให้แน่นๆเลยครับ แล้วก็ใช้ เทปพันละลายนะครับ เทปพันละลายก็เราต้องแกะตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่จะเป็น มันจะมีฟิล์มอยู่นะครับ ฟิล์มบางๆอยู่ นะครับ นี่ครับ ก่อนใช้นะครับ มันก็จะมีฟิล์มบางๆอย่างนี้นะครับ ก็กะให้พอประมาณนะครับ อ่า กะพอประมาณแล้วก็ตัด แล้วก็พันครับ แล้วเราก็จะใช้สกอตเทป นะครับ ธรรมดานะครับ พันสายไฟธรรมดาพันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อความแน่นหนานะครับ เพราะว่าไอตัวเทปนี้พอมันเป็น เนื้อเดียวกันนะครับ มันก็จะละลายติดกันไปเลยครับ ละลายเพื่อป้องกันน้ำเข้านะครับ แล้วก็ป้องกันความร้อนนะครับ จะเป็นเนื้อเดียวกัน ระหว่างที่พันนะครับ เราก็ต้องยืดนะครับ ดึงให้มันยืดด้วยนะครับ ให้มันพันได้แน่นขึ้นนะครับ ครับ หลังจากต่อสายไฟเสร็จนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้สายยางนะครับ สายยางนะครับ เสียบลงไปตรงนี้นะครับ ครับ โอเค เราก็ใส่ไอตัว เข็มขัดนะครับ ปอกรัดเข้าไปก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็ใส่ตรงนี้ มันเข้าไม่ได้ เดี๋ยวจะใช้ไฟลนนิดนึงนะครับ ให้มันขยายนะครับ ครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ กับการต่อ นะครับ สายยางเข้ากับตัวปั๊มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองทดสอบกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวเราจะนำปั๊มตัวนี้นะครับ ไปจุ่มน้ำเลยนะครับ
นะครับ จุ่มลงไปในถังน้ำเลยนะครับ อืม จุ่มลงไปเลยนะครับ ปลายสายอยู่ตรงไหนตรงนี้ ครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ ก็ นำ ปากคีบนะครับ แบตเตอรี่นะครับ คีบลงไปเลยครับ สีแดงนะครับ ขั้วบวกนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ ขั้วลบนะครับ อ่า เรามาดูที่ปั๊มนะครับ เสียงดังนะครับ นี่ปั๊มทำงานแล้วครับผม อืม โอ้ ถือว่าแรงเลยนะครับ ฉีดไปได้ไกลมากเลยครับ แรงมากเลยครับ นะครับ ทำงานเร็วมากครับ ส่งน้ำได้เร็วด้วย เพราะว่าเมื่อกี้น้ำเกือบเต็มถังแล้วครับ น้ำเกือบเต็มถังตอนนี้ก็ ใกล้จะหมดแล้วภายในไม่กี่นาทีเอง ไม่ถึงนาทีนะครับ น้ำก็จะหมดแล้วครับ นี่นะครับ
ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับกับการต่อปั๊มไดโว่นะครับปั๊มแบบจุ่มน้ำ สิบสอง โวลต์นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ทุกๆคอมเมนต์นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ